ซื้อสลากออมสินพิเศษ 2 ปี 5 ล้านบาทนะครับ ถูกรางวัลการันตีทุกงวดนะครับ รวมมูลค่า 76,800 บาทนะครับ เหมาะกับใครคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ รางวัลนะครับลุ้นรางวัลนะครับ มูลค่า 30 ล้านบาทด้วยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ระยะเวลานะครับ รายละเอียดของสลากออมสินพิเศษ 2 ปี ระยะเวลาการฝากตั้งแต่ 2 กรกฎาคม 2567 เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีคือบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปนะครับ อายุของสลากคือ 2 ปี สิทธิ์การถูกรางวัลนะครับ 24 ครั้งด้วยกัน สลากหน่วยละ 100 บาทนะครับ รายละเอียดกะดอกเบี้ยนะ ฝากครบ 2 ปีจะได้รับดอกเบี้ย 1 บาท 25 สตางค์ต่อหน่วยนั่นเองนะครับ อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไข ฝากไม่ครบ 6 เดือน หักส่วนลด 2 บาทต่อหน่วย ฝากไม่ครบ 2 ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ วงเงินการรับฝากสำหรับแอป MyMo นั้นสามารถที่จะฝากได้ตามกำหนดวงเงินนะครับ ดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็น 1,000 5,000 10,000 50,000 100,000 500,000 หรือสามารถระบุจำนวนเงินที่ฝากแต่ต้องหาร 1,000 นะครับ ตั้งแต่ 1,000 สูงสุดไม่เกิน 10 ล้านบาท โดยระบุเฉพาะจำนวนที่หารด้วยพันลงตัว 3 วงเงินทำรายการสูงสุด 10 ล้านบาทต่อวันนะครับ วงเงินรวมกับการโอนเงินภายในบัญชี 4 ธนาคารไม่ออกใบสลากให้แต่สามารถตรวจสอบรายการฝากได้ในบริการ Mobile Banking MyMo 5 สามารถฝากเพิ่มในทะเบียนสลากเดิมได้โดยเป็นรายการฝากใหม่ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน การออกรางวัลนะครับ ออกรางวัลทุกวันที่ 1 ของเดือนยกเว้นเดือนมกราคมและพฤษภาคมจะออกรางวัลวันที่ 29 ธันวาคมและ 2 พฤษภาคม 25 ของทุกปีนะครับ หยุดจำหน่ายในวันที่ออกรางวัลนะครับ การรับรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับในวันถัดไปหลังวันออกรางวัล การรับเงินนะครับ โอนเงิน รางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับในวันถัดไปหลังวันออกรางวัล เงื่อนไขหลักนะครับ หาก 1 หากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัลก็ควรที่จะดำเนินการนะครับหลังวันที่ออกรางวัลแล้วเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัล 2. ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุ และเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากนะครับ 3. ต้องสมัครใช้บริการ My Mobile Banking นะครับหรือแอป MyMo สามารถทำรายการฝากถอนนะครับผ่านบริการ Mobile Banking MyMo ได้นะครับ 4 ไม่รับฝากบัญชีร่วมหรือบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ 5 ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารออมสินหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจนะครับอัยการและประกันตัวในจำเลยในชั้นศาลหรือหลักประกันการออกหนังสือค้ำประกันสลากครบอายุนะครับโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ เงินรางวัลนะครับรางวัลที่1จำนวน ครั้งที่ออกรางวัลคือ1ครั้ง รางวัลละ30ล้านบาทรางวัลที่2จำนวนครั้งที่ออกรางวัลคือ1ครั้งนะครับรางวัลละ1ล้านบาทรางวัลที่3จำนวนครั้งที่ออกรางวัล5ครั้งรางวัลละ 10,000 บาทรางวัลที่4จำนวนครั้งที่ออกรางวัล10ครั้งรางวัลละ 3,000 บาท รางวัลที่5จำนวนครั้งที่ออกรางวัล15ครั้งรางวัลละ 1,000 บาท รางวัลเลขท้าย4ตัวจำนวนครั้งที่ออกรางวัล1ครั้งรางวัลละ800 บาทกำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่1และรางวัลที่2เท่านั้นนะครับซื้อสลากออมสินพิเศษ2ปีซื้อ5ล้านบาทนะครับจะได้รับ 50,000 หน่วยนะถูกรางวัลการันตีนะครับทุกงวดโดยถูกเลขท้าย4ตัวนะครับเลขละ800บาทจำนวน5หมายเลขนะครับ800คูณ5ก็ 4,000 บาทนะครับต่องวดตลอด24งวดก็ 96,000 บาทรับไปเลยอันนี้คือถูกแบบ 100% นะแล้วก็อาจจะถูกรางวัลอื่นๆอีกนะครับก็แล้วแต่ดวงครบกำหนดจะขายได้นะครับหน่วยละ101บาท25สตางค์คูณ 50,000 หน่วยเท่ากับ 5,062,500 บาทนะครับรับไปเลยถูกรางวัลทุกงวดงวดละ 4,000 บาทนะครับคูณ24ก็ 96,000 บาท 5,062,500 บาทบวก 96,000 บาทเท่ากับ 5,158,500 บาทนี่รับไปเลยนะครับอันนี้คือดอกเบี้ยบวกกับ รางวัลที่ถูกนั่นเองนะครับอันนี้คือแบบขั้นต่ำสุดนะแล้วก็ไปลุ้นรางวัลอื่นๆอีกเอานะครับก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะใครซื้อสลากออมสินพิเศษ2ปีบ้างนะครับลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอกันหน่อยก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็ 2 ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็ 3 ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3 นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ 4นะครับ5นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ6นะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ7นะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ3เดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก 2-5 ปีหรือปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ OTP ไม่ควรให้รหัส ATM ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน 1213